ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขาว่าเป็นสายมงคล สายต่อต่อพะเนียดต่อเด่นหรือต่อกิ่งทุกท่านทุกท่านครับ นี่ครับ ครับมื้อนี้ก็มีโอกาสครับ มาพี่ละครับ ค่ายใหญ่เพิ่นคือกันครับ มีเทิง ต่อดินมีเทิงต่อพะเนียดครับนี่ครับ สร้างโกตุ่มสวยครับ นี่ครับ ร้อยมาครับโทรหากันแล้วเพิ่น
สวยมาก
เบอร์โทรศัพท์มันเสียไงครับ สร้างโกตุ่มสวย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แหมเลื่อมซื้อค่ายค่ายค่ายเพชรโคงนางงาม <laughs> นี่แหละครับเนี่ยเบิ้งนกครับ ไปเบิ้งกัน ตัวดินก็หลายครับ
ตอนดินมีอยู่
มีเอกตัวสร้างโก
หนึ่งสองสามสี่ มีสี่
โอ้มีแต่ตัวที่เด่นเลยเห็นบ่
ซุ่มหนึ่งว่าท่านเอาลงดิน
เต
เอาลงดินมีตัวเดียวนั่นเอาลงดินล่องเบิงกับไข่อยู่
อืม ครับ ตัวไหนตัวลงดิน
ตัวหอยอยู่
ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับ
ข้างหน้า
มาจากค่ายใหญ่มาเด้อครับนก สร้างโกเพิ่นออกมาจากค่ายใหญ่
ใส่มาจากค่ายเอียงล่ะ สาพ่นติ
สหพล
สาพ่นฟาร์ม
แซ่เตี้ย
สาพ่นแท้แท้
ครับ บรรยากาศก็โอ้ยว่างันมาเพิ่นก็ เลี่ยนใส่แหละครับนี่ครับก็พอดีก็สิแวะมาเบิ่ง
ครับ
กงน้ำเพิ่นครับนี่ก็เลยมาครับ
อันนี้เอา เฮ็ดไว้แล้ววันนี้หอยไว้บัดถือกายฝน
นี่ครับ ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อเพิ่นมาครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวสิบอกเพิ่นฝากไว้ครับ หรือสนใจพี่นะครับกรงนกตุ่มนกสวยๆก็มีครับนี่ครับ
ครับ กำลังขัดสีสวีวันให้เพิ่นอยู่
นี่ครับ นี่ กำลังแต่งเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ เห็นไหน โอ้นกอ่างครับ บวช
อ่างเนี่ยอยู่สี่หาควบนี่ล่ะ
คัก เขาทาแล้วครับมีของดี
<laughs>
เดี๋ยวไปเบิ่งควันเดิน ได้ยินเสียงแล้วก็เบิ่งแล้วเว้ยเนาะ นี่ครับตัวมัน นี่โอ้ที่เด็ดเพิ่นแล้วครับนี่ นี่ครับ หลายครับนก นกตัวมีอีกตัวสังโกนกกันพะเนียด
นกพะเนียดผม ซุ่มเจียนเจียนนั่นให้ล้านไปหมดแล้วสามสี่ตัวเป็นเลยแอบขึ้นมาใหม่ก็สิจัง
เต้ อืม มีแต่นกฝึก
มีแต่นกเผือกอยู่นี่
โอ้ครับครับ
ครับตัวเจียนเจียนนั่นให้ล้านไปเลี้ยงให้
ตอนนี้มีแต่นกฝึกเพิ่นว่า
ว่าเรียนดินมังหันคุ้มคุ้มดินมังหัน
คือเลยให้หลานไป
ล้านจะได้ พะเนียดก็เลยให้ล้านไป
ครับ
เลี้ยงให้ล้านไปเล่น ไอ้หอดก็ไปใส่เครื่องเอาเด้อ
ว่าที่ละตามธรรมศาสตร์นี่ละ
บ่มันนั่นอาจถือไอฝนแหม
อืม
เฮ็ดแล้วมันหอยไว้ข้างฝาน่ะ อีก ถือไอฝนอายหยัง
บ่มีหม้องตีดอกเพราะว่าเคยเอาไปใส่ ตายแล้วโอ้อันนี้เฮ็ด
<laughs> แต่ว่าคันนั่น คันสิไปตั้งท่าสิไปนำยามใดก็
ครับช่วงนี้ก็ได้เวลาครับคุณโอ้ยช่วงหน้าฝนครับ
ก็
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละครับ ได้มายามกันก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวโอกาสดีๆก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับเอ้าฝากเบอร์โทรไว้ให้ในแม่ละครั้งเดียวมีผู้สนใจอยากมาเบิ่งนำ มาเด้บ่ส่ง <laughs> เบอร์โทรเด้
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหก หกหกเก้าห้าสามแปดสอง
ครับนี่แหละคือเบอร์โทรสร้างโกตุ่มสวยครับนี่ครับ ทีมงาน
ผมบ่ได้ไปไสนี่แหล้ว
เดี๋ยวเพชรจำปาก็เอาไปแล้วครับมื้อนี้คน สองหน่วย
บ่ได้ไปไสก็เปิดอู่อยู่นี่แหล้ว
ครับราคาอิหยังก็จังโคมาคุยกันกับเพื่อนเอาครับ ก็คงจะกลับแล้วครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกทุกท่านนะครับโอกาสหน้าว่ากันไหมครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
คือกันโดนๆก็บ่ทันได้หาน้ำมาสู่กินอยู่ตัว